การสร้างรายได้ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันยากไหมผมว่าหัวข้อนี้หลายคนน่าจะกังวล
อืม
เดี๋ยวเรามาคุยประเด็นนี้กันว่าไอ้การที่เราจะสร้างรายได้ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันมีความยากง่ายมากน้อยแค่ไหนอันนี้เราคุยถึงประสบการณ์ของพวกเราเลยดีกว่า คิดว่ายากไหม
อืม
มันเป็นคำถามง่ายๆนะ
แต่ว่า อ่าฮะ
ใช่
<laughs> แต่แบบ
แต่ว่าง่ายมันก็ง่ายไหม
เออ
ใช่แต่ว่าง่ายง่าย
แต่ว่ายากมันก็ยากอยู่
<laughs> เออ
เออ
ใช่ใช่
คิดว่าเป็นยังไงกันบ้างคือผมมองว่าอย่างนี้ ความยากหรือความง่ายเนี่ยไม่ว่าเราทำอะไรนะถ้าเราไม่เคยทำเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ายาก
อืม
อืม
ใช่
มันมีองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกันอยู่ก็คือความรู้แล้วก็ทักษะของเราที่เรามี
จริงอันนี้จริง
ใช่ไหม คือผมเจอบ่อยมากเลยแบบเอ้ย
ใช่
มาทำเครือข่ายต้องรู้จักคนเยอะๆก็จะรู้สึกว่ายากแล้วกับการที่ต้องรู้จักคนเยอะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ข้อมูลว่าเฮ้ยเครือข่ายมันมีพลังทวีคูณอยู่แค่รู้จักคน
ใช่
4-5 คนที่เป็นตัวจริงก็สามารถที่สร้างรายได้ได้แล้ว
อืม
เห็นไหมคือผมก็เลยมองว่า จะยากหรือง่ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทักษะแล้วก็ความสามารถของเรา
ใช่ หนึ่งในนั้นผิงว่า
นั่นแหละ
ทักษะที่ควรมีเลยเนาะก็คือ การสร้างเครือข่ายนี่แหละ
อืม
เออการสร้างเครือข่ายการแนะนำคนเข้ามาในธุรกิจนี้ให้ได้
อืม
ถ้ามีก็ดีแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเข้ามาเรียนได้ เพราะว่าในธุรกิจเราเนี่ยเขามีการเรียนการสอน
ใช่
แนะนำวิธีการทำงาน
อืม อืม
อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวล
ใช่
แต่พิงว่าอันเนี้ยง่าย แต่ที่มันจะยากหน่อยคือการ รักษาองค์กรให้อยู่
อืม
ตลอด หรือพยายาม active องค์กรของเราเพราะอย่าลืมว่าธุรกิจเนี้ยมันเป็นธุรกิจอิสระเนาะ
ใช่
ใช่
คือใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
อืม อืม
มันมันไม่ได้เหมือนกับการที่เราโดนบังคับให้ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยให้
อืม
ที่แบบคุณจะต้องไปทุกวันนะคุณจะต้องทำนะไม่งั้นคุณจะไม่จบอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็จะมาดุมาว่าแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่หรือเหมือนกับการไปทำงานก็เหมือนกันถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่ได้เงิน
อืม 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 อืม
ใช่ปะแต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคุณไม่ทำเขาไม่ว่าไม่ด่า
ใช่
คุณก็แค่ไม่ได้เงินแค่นั้นเอง
ใช่
ใช่
เนี่ยตรงเนี้ยทักษะเนี้ยสำคัญแล้วก็ มันจะต้องใช้เวลาแล้วก็การสร้างสายสัมพันธ์อีกต่างหาก
อืม
ใช่ไหมในการรักษา
อืม
องค์กรของเราให้อยู่รอดตลอดไปอะ
ใช่ใช่ใช่ในเรื่องของทักษะ ในธุรกิจขายเมื่อ EP ก่อนนั้นนี่เราก็มีพูดอยู่นะว่าทักษะที่สำคัญในธุรกิจเครือข่ายในการสร้างรายได้เนี่ยมันควรจะต้องมีอะไรบ้างถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะไปย้อนดูได้นะ
อืม
ใช่ใช่
อืม
ซึ่งเอาเข้าจริงๆเครือข่ายเนี่ย ถ้าเราเข้าใจกระบวนการผมว่าง่ายกว่าธุรกิจอื่นๆ
จะว่าอย่างนี้
งานพื้นฐานในเครือข่ายเนี่ย
ใช่
คือมันมีไม่กี่อย่างอะ
ทำซ้ำ
ใช่
ใช่
อืม
เออ อย่างงี้อ่ะโอเคงานพื้นฐานไปแล้วหนึ่งคือ list รายชื่อ อืม
อืม
list รายชื่อแล้วก็แนะนำบริษัทสินค้าแผนบริโภคสินค้าและเคลื่อนคนเข้าระบบ4อย่างเนี่ยคือถ้าเกิดเราทำได้เนี่ยผมว่า มันก็สามารถที่จะสร้างรายได้สร้างองค์กรในเครือข่ายได้อยู่เหมือนกัน
อืม
ใช่แล้วเราเรียนครั้งเดียวใช้ได้ตลอดเลย
ใช่
ใช่
นะ
ใช่
จริงๆแล้วอะ
เออ
ถ้าเทียบกับที่เมื่อสักครู่นี้ที่ผิงพูดถึงการเรียนใช่ไหม
อืม
กว่าการที่เราจะเลื่อนระดับชั้นขึ้นไปอะเราต้องมีการสอบแต่ละวิชาแล้วถ้าสมมติเราอยู่ปหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็จะสอบวิชาที่มันง่ายและทีนี้
อืม ใช่ อืม อืม
เราจะผ่านขึ้นไปเราก็ต้องสอบให้ผ่านจากนั้นก็ขึ้นไปอีกระดับเราเรียนไม่ซ้ำกันเลยนะ
อืม ใช่
เออแล้วมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเทียบกับ
อืม
ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือคุณเรียนครั้งเดียวหลักสูตรเนี่ยจบ
อืมอืม
ใช้ได้ตลอดไป
ตลอดไป
จริงจริงๆสามารถเอาทักษะนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือเอาไปใช้ในธุรกิจส่วนตัวได้ด้วยซ้
ใช่
อืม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 
ำเพราะว่าของเราเนี่ยธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่ของเราอย่างเดียว โดย basic แล้วเขาจะสอนวิธีการ มนุษยสัมพันธ์อะ สร้างสายสัมพันธ์การ friendly
อืม ใช้เยอะมากเรื่องนี้
ใช่ผิงเข้ามาในเนี้ยผิงก็ได้เรียนมากๆเลย
<chuckles>
<laughs> เพราะตัวเองโคตรอินดี้บอกเลย
เออเออเออใช่ใช่
เข้าสังคมไม่เป็นเข้ากับคนไม่เป็น
เออ
เวลาไปเจอคนไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆแล้วเรามาในนี้เราเพิ่งรู้ว่า
เออ
ถ้าอยากให้คนชอบไม่ต้องพูดมาก
ใช่
ถามให้เป็น
เออ
แค่นั้นเองแล้วเราก็กลายเป็นคนพูดเก่งไปโดยปริยายทั้งๆที่ไม่ได้พูดเลยนะ
เออ เออเออ โอ้คุยสนุกจังเลยอะไรอย่างงี้เออทั้งที่ไม่ได้คุยอะไร
เออ ใช่
เออ
ได้เรียนเยอะ
ใช่
จากในธุรกิจนี้
ใช่ใช่ พี่ป๊อตล่ะคือตอนก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาทำรู้สึกว่าธุรกิจเครือข่ายมันยากหรือง่ายไหม
อืม
ก่อนที่จะเข้ามาเราก็
อืม
ไม่เคยทำเราก็ มันน่ายากหรือเปล่าเราก็ คิดว่ามันเอ๊ะจะเป็นยังไงแต่ไม่ได้คิดว่ายากง่ายนะ
อ่าเออเออ
แต่จริงๆอะมัน ยากหรือง่ายนี่จริงมันต้องดูนะว่าบริษัทที่เราเลือกอ่ะเขามีโครงสร้างหรืออำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจของเรามากน้อยแค่ไหนอะ
อ่า โอเคองค์ประกอบจากบริษัทโอเค
เพื่อไม่ใช่ว่า จะง่ายหรือยากแหละแต่เขา มีระบบแบบแผนแผนงานเขาเป็นแบบไหนแผนในด้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
เพราะที่เข้ามาจริงๆส่วนหนึ่งก็ เราก็ต้องการมีรายได้เนาะ
อืมอืม
เราก็ต้องดูว่าแผนรายได้เขาชัดเจนไหมอะไรอย่างเงี้ยโครงสร้างเขาเป็นไง
อืม
มี
อืม
ระดับชั้นการจ่ายผลตอบแทนเป็นยังไงแล้วแผนยุติธรรมไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูเหมือนกันนะก่อนที่เราจะเลือกบริษัทอะ
อืม
บริษัทเราเลือกก็สำคัญนะถ้าเขามี
อืม อืม
มีเครื่องมือหรือ
เออ
ที่อำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจของเราให้ราบรื่นน่ะมันก็จะดีกว่าแบบโอ้
เออ
ไม่ติดขัดเนี่ย
เออว่ะ
แต่ แต่ผลลัพธ์จะเป็นไงก็อยู่ที่ตัวเราแหละที่
อืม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 
การลงมือทำอ่ะ
เออใช่อันนี้ก็มีส่วนนะที่แบบเฮ้ยการสร้างรายได้มันขึ้นอยู่ว่าแผนมันยากหรือง่ายเนาะ
ใช่ใช่แผนที่
เออ เออเอออย่างของเราเงี้ยจับคู่จ่ายไซส์1กว่า1ก็จับคู่1,000ไซส์15กว่าก็จับคู่15,000ต่อวันวันละ15,000ถ้าเกิดทำได้เขาก็จ่ายได้ ถูกป่ะเออ
อืม
ใช่
ขึ้นตามแผนแล้วก็จ่ายเร็วด้วย3วันเงินเข้าบัญชี แค่นั้นเอง
อืม
เหมือน
ทำได้ก็คือได้
ก็วินวินน่ะคือ
อืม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 
เห็นแล้วมันเออโอเคอะถ้าคุณไม่ทำคุณไม่ได้ถึงจะมีรายได้มาข้างเดียวนะผลลัพธ์มาข้างเดียวเงี้ย
อืม อืมอืม
ถ้าไม่ทำอีกข้างมันก็ไม่ได้มันก็ของเราไป
จะ
เนาะ
เออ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 
ก็รู้สึกว่าแฟร์ดีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เรื่องของแผนรายได้ก็จะมีผลต่อการสร้างรายได้เฮ้ยบางบริษัทนี่เงื่อนไขเยอะนะอย่างของเราเนี่ยก็จับคู่จ่ายง่ายๆเลย แค่นั้นเองบางบริษัทต้องมีแบบมี30% 40% 50อะไรเงี้ยใช้ลูกฉลานฉเหลนแบบบางทีเราก็นึกภาพไม่ออกว่าต้องคำนวณยังไงมันได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ใช่ ถ้าไม่ชัดเจนนี่บางทีเราโอ้
เออ
แบบหมกเม็ดอย่างเงี้ยบางทีบอกมา
เออ
หรูๆเลยครั้งแรกเงี้ยแต่พอทำจริงเอ้ามีนู่นมีนี่อีกแล้ว
เออเออเออ อืมอืมอืม
ต้องทำต้องทำระดับนี้นะถึงจะได้นี่นู่นนี่มัน
เออเออ
มันทำให้เกิดความรู้สึกอ่ะ
อ่ะก็ โอเคการสร้างรายได้ขึ้นอยู่กับทักษะและขึ้นอยู่กับแผนรายได้ที่เราเลือกบริษัทและอ่ะมีอะไรอีกคุณอามอ่ะเคยรู้สึกว่ามันยากไหมกับคำว่าธุรกิจเครือข่ายที่ก่อนหน้านี้คุณอามไม่เคยทำเครือข่ายมาก่อนถูกป่ะ
ใช่ใช่ครับ
คิดไหมว่ามันจะยากไหม
ผมก็ คือแรกๆเลยก็ คิดอยู่นะว่าเออการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันต้อง คือ ความคิดแรกวิ่งแรกก็คือมันต้องชวนคนอ่ะคือมันต้องคุยกับคนอ่ะซึ่ง
อ่าอ่าอ่า เออ
เราเป็นคนที่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ชอบคุยนะแค่ ไม่รู้จะคุยอะไรมากกว่า
อ่า
ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอะไรแบบเนี้ย
เออเออ
ซึ่งสิ่งเหล่าเนี้ยผมมองว่ามันขึ้นกับความพยายามของเรามากกว่าพยายามที่จะเรียนรู้หรือเปล่า
อ่าโอเค อืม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 
ซึ่งพวกเนี้ยมันก็ พอเราได้เรียนรู้เนี่ยมันก็ไม่ยากนะซึ่งเหมือนคุณน้อยบอก
อืมอืมอืม
ตอนแรกเลยว่าจะยากก็ว่ายากจะง่ายก็ว่าง่ายเมื่อเราเข้าใจแล้วเนี่ยมันก็ง่ายอะ
<chuckles> เออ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 
ซึ่งในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเวลาเราเข้าใจแล้วมันจะเข้าใจเลยนะ
เออเออ
คือมันไม่มีเหมือนที่น้องผิงบอกว่าไม่ปหนึ่งปสองปสามคือมันไม่ได้ไล่ว่าเออยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆไม่
เออเออเออใช่ใช่
ในธุรกิจเครือข่ายนี่คือถ้าเข้าใจในธุรกิจเครือข่ายจริงๆเนี่ย
เออ
จบเลย คือทำได้ตลอดเลยตอนเนี้ย
เออ ใช่ใช่
ในธุรกิจเครือข่าย
อืมอืมอืมเนอะก็คืองานพื้นฐานแค่แบบทำแบบเดิมๆซ้ำๆกับคนใหม่ๆแค่นั้นเองแล้วก็ทำวนไป
ใช่ ใช่
เออไม่ว่าจะรายได้เดือนละหลักหมื่นก็ทำงานนี้หลักแสนก็ทำงานนี้
จริง
ใช่
อืม ซึ่งมันต่างจากธุรกิจอื่นถ้าเกิดจะมีรายได้หลักแสนแน่นอนว่าความยากมันก็ต้องเพิ่มมากขึ้น
ใช่
ใช่
ขยายบริษัทมากขึ้นดูแลคนมากขึ้น ต้นทุนเพิ่มขึ้นมันก็ยากง่ายเพิ่มขึ้นไปด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าธุรกิจเครือข่ายในการสร้างรายได้ในธุรกิจเครือข่ายยากไหมเหรอ ก็ขึ้นอยู่ทักษะและความสามารถแล้วกัน ขึ้นอยู่กับแผนรายได้ขึ้นอยู่กับแผนการจ่ายผลตอบแทนซึ่งการสร้างรายได้ในเครือข่ายก็หลักๆก็คือขายสินค้ากับ
ใช่
ใช่ใช่
คอมมิชชั่นในการสร้างทีม
ยากง่ายไออีกอย่างก็คือเกี่ยวกับสินค้าของบริษัทนี่แหละ
อืม
ที่เราจะเอาไปแนะนำหรืออะไรเนี้ย คือสินค้าที่เราจะไปแนะนำหรือทำตลาดเนี่ยเราต้องมีความเข้าใจตัวนั้นด้วย
อืม อืมอืม
ว่าจะไปทำตลาดกับกลุ่มไหน อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอันนี้ดี
ในพื้นที่ของเราเป็นรูปแบบ
อืม
อ่ะ
ไหน
เออเออ
เราเลือกสินค้าให้เหมาะกับพื้นที่ของเราอ่ะ
อืมอืม
ยิ่งบริษัทมีหลากหลายเนี่ยของเราเนี่ยมีหลากหลายเราสามารถเลือกได้เลยแล้วก็เลือกตัวที่แบบ
อืม อืม
ให้ผลประโยชน์กับเราอ่ะ
อืมอืมอืม
ดีที่สุดอ่ะสินค้าก็มีความสำคัญนะถ้ามียิ่งมีตัวชูโรงอะไรเงี้ย
อืม
ไม่เหมือนใครอะไรอย่างนี้เราก็ ทำธุรกิจได้แบบ
ง่ายขึ้น
ไม่มีคู่แข่งน้อยว่าเนอะ
อ่าอ่าเออเออเออ
เออ ง่ายๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ตามนั้นก็ลองพิจารณากันดูนะว่ายากหรือง่ายนะครับสุดท้ายแล้วถ้าอะไรที่เราไม่เป็น ไม่คุ้นเราจะรู้สึกว่ามันยาก
อืม
ใช่
อืม
ได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้แล้วเราเข้าใจกับมันแล้วเนี่ยผมว่ามันทำได้หมดก็เหมือนกับที่หมึกบอกว่าการที่ขึ้นป.2 เรารู้สึกว่าป.2 มันต้องยากขึ้นป.3 ต้องยากขึ้นป.4 ต้องยากขึ้นเออ นะครับก็เหมือนกัน สรุปก็คือถ้าเราไม่เป็นหรือไม่รู้อะไรเราจะรู้สึกว่ามันยากแต่ในความเป็นเครือข่ายแล้วเนี่ย มันมีงานพื้นฐานอยู่ที่เราแบบเดิมๆซ้ำๆอยู่แค่นั้นน่ะนะครับถ้าเราเข้าใจแล้วเข้าใจเลยอย่างที่คุณอามบอกนะครับก็ลองพิจารณาดูนะ
อืม
ขึ้นอยู่กับทักษะและความสามารถขึ้นอยู่กับแผนการจ่ายผลตอบแทนของบริษัทนะครับว่าจะทำให้เรามีรายได้ยากหรือง่ายแค่ไหน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากมีรายได้แบบรายวันนะครับมีโอกาสในการสร้างรายได้แบบรายวันวันละพันวันละ15,000เนี่ยโอเคบริษัท Join Coin เนี่ยสามารถตอบโจทย์จ่ายเงินเร็วด้วยแผนไม่ซับซ้อนนะ
ใช่
ไม่มีการบังคับรักษายอดนะครับกระบวนการวิธีการทำงานในการสร้างเครือข่ายเนี่ยเรามีแผนงานสอนไว้หมดแล้ว InFINITY เรามีครบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บริษัทจ่ายเงินเร็วมีแผนงานซึ่งผมมองว่ามันอำนวยความสะดวกแล้วให้เราสามารถสร้างรายได้ได้เร็วขึ้นแค่เอาตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้องเท่านั้นเองก็สามารถสร้างรายได้ได้ละนะ